ทำมาตามมาเป็นจริงตาริยศาสตร์สีอยอรียมากายที่เราพูดไปก่อนนี่คือรู้าอะไรกัจริงจริงะมีการเปิดประตูนไม่ทําแล้วมีการเข้ามาเดินมากแล้วมีขึ้นกากัตอนมีการรักษาสินะมีการท่องปฏิจจสมุปบาหรือับนิวรณ์ห้าการจัดการนิวรณ์ห้าได้แล้วค่ะนะารู้ราบเนี่ย จากพิจต <sa iden> yeah, okay. ็แ yeah, ล้ววิจารแล้ว <danach> พ <sus tive connection> ิจติแล้วสุขแล้วเนี่ยรู้ตามเราอย่างสติอย่างไม่แปลกมาเส้นทางมาแบบนี้เลยแล้วถึงจะเป็นผู้เองเพ่งปุ๊บถึงจะเป็นรู้ชัดเจ้าค่ะใแหมรู้ชัดก็จะมาเป็นรู้ช่างข้างในนะครับก็เป็นรู้ชัดครับชัดนะครับผมก็จะเน้นรู้ชัดรู้ชัด แต่ก็มีทราบชัดด้วยไงเมื่อมาดูกลางภายในและภายนอกซึ่งกูู้เกันอาจ่แตอกวก็จะใช้เข้าไปอยู่ภายในแล้วเป็นชาติลดชาติลชาติลดชาติาาาเนไหมใช่ไกระดับใช่จ้าค่ะจนกว่าจะร<อ>ู้แจ<ใ>้งกระดับาใจพักระบบจะเป็นกระเ็นปืนแจ้งก็คือบรรลุอะไรมไม่ใช่ว่าไม่บรรลุนะต้องบรรลุนะรู้แจ้ง ใช,หหใช่เจ้าค่ะรู้แจ้งนี่คือการบรรลุแต่ละแต่ละองค์ธรรมน,น,นั้นนั้นนั้นมาเป็นลำดับเจ้าค่ะ,ะถ้าถูกทำไมงั้นก็บรรลุไปจากแรนความรู้ขององค์จึงมีขั้นตอนหมดไม่ใช่อยู่ดีใครจะทำได้ใครจะทำไห้ใครจะสอนได้ ดังน,นั้นทราบชาัดของวงก็มีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะนั้นรทราบชัดวงกจง็จึงใช้ในสภาวะนะครับในการเดินทางทีมีการเคลื่อนสมาธิเคลื่อนนะครับก็บคือกาย,ยราาัษาตรนะครัในปฏิบัติการตื่นะครนั้นจป็ารเรียนชัดต,ตามกรันรมองมาในใจคูก่กันนะครับหรือไม่คู่ก็ได้นะแล้วแต่ นะครับหรือเป็นการสนทนาวงกระชัยทาบกันก็แล้วแต่แล้วแต่เหตุการณ์นั้น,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 นแ,แต่สภาวะนธรรมนั้นคือใชัใเดยรู้กัเลนไม่ได้รู้ชัดคือใช้ในการเดินรับในการเพลงวินิจฉัยแต่ทราบชัดเนี่จะเป็นเป็นใหญ่ก็จะเป็นคำพูดที่พูดอยากใครนอกที่สนทนากันแมบ การรู้ชัดนี่ก็จะจะมุ่งประเด็นไปเรื่องการเดินแต่ถ้าชัดขององค์นี้ก็จะ,จะเหมือนกับคุยสนทนากันเจ้าค่ะ,ะครับเข้าใจไหมเข้าขใจเจ้าค่ะหรือไม่กร็รู้รู้ชัดมาแล้วก็ออกมาสนทนากันก็ทราบชาัดทราบชัดมาแล้วอ่าเจ้าค่นะตอนเวลาใช้คำี่ยนะครับก็ก็จึงทำให้ เอ่อถ้าเป็นมระสาวของพรก็จะเข้าใจแต่ถ้าไม่ใช่พรษสาวของพระก็ก <gamma> ็จะใช้คำผิดก็จระไม่รู้ว่าจะใช้อย่างไรหรือเอ๊ะทำไมพูดกลับไปกลับมาหรืออะไรอย่างนี้ใช่เขาจะเข้าใจคำของพระผิดหมดว่าไออพระองค์เป็นทฤษฎีหรือเปล่าปฏิบัติได้จริงหรือเปล่านีไม่รู้ตาวามเป็นจริงพอไม่รู้ตาบจริงจะไปรู้ชัด ในการเพ่งพินิษฐ์สามประการไม่ได้เด็ดขาดเห็นไหมผมเพ่งพินิษฐ์ไม่ได้คุณจะรู้แจ้งเขาไป่ได้ไงไม่มีการบรรลุพะไม่บรรลุแล้วออกมาแล้วจะมาพูดทราบชัดไ,นะไม่ได้เห็นปมบรรลุแล้วจะใช้ทราบชัดได้เห็นไหมและขนาดนั้นจะบอกว่าทราบชัดทราบทราบชั้นก็นก็นในเมื่อรู้ชั้นานยังไปไม่ถึงรู้แจ้ง อาจารยจะทราบคัดแต่งเจ้าค่ะบบเข้าใจเลยเจ้าค่ะน้ำกลับสาธุเจ้าค่ะอย่างรู้ชัดแล้วก็ไปแจ้งเมื่อรู้แจ้งแล้วถึงออกมาอธิบายออกมาพูดออกมาคุยกันไม่รู้การระดับหน้าเจ้าค่ะก็มีทั้งแต่บางครั้งพระองค์ไม่ไม่ได้ไมไ่ไม่ได้ไปตัดหรือไม่ได้ไปพูดว่ารู้แจ้งพระองค์ใช้หรื ตามชัดดูชัดหรือรู้ชัดตามชัดก็อยู่ที่พงษ์จะใช่ไหมเจ้าค่ะใ่ไมไม่ใช่ว่าผิดนะไม่ใช่คือตรงนี้ต้องผ่านการศึกษาเล่าเรียนใช่แล้วค่ะผ่านการเล่าเรียนผ่านการเดินมรรคปฏิบัติมาแล้วใช่ค่ะเพราะนั้นจึงจึงมีคำของพงเนี่ยได้วมารู้ชัดมากชัดอ่านสิงแดด คือก็เป็นได้ทั้งงามในเบื้องต้นแล้วก็งามในที่สุดด้วยเหมือนกันใชู่ชัดหมูสัตว์ทั้งหลายหลยสับชัดสิงที่พงศ์ับัดติงที่รงศ์อธิบายมันมันทำให้คนคนที่ไม่เข้าใจใช่ไหมก็ไม่รู้ว่ามีความหมายใหญ่ รู้ชัดเฉยๆนี่ก็ยังใช่ไม่ได้เพราะเขต้องต่อเนื่องไปที่รู้แจ้งใช่ไหมก็รู้แจ้งแล้วถึงจะเกิดญาณเกิดการเป็นุ่งเป็นดำจัดเราจะเพิ่ญยาตาที่ผมตัดอีกแก๊งใช่ไหมแต่ผมก็ตัดเรื่องนี้ออกตอนนั้นก็จะมารู้ว่าเห็นชาเห็นจุดกรเบิดการก็คือมารูเพื่อท่านอาจารย์ทุกวันเนี่ยมารู้อ๋อเหตุเกิดของครามเป็นยีติเกิดจากการรักษาถ้าไม่ดำแล้วจะเป็นยังไงอันเนี้ยเป็นรู้ชักแล้วก็ไปตามชัด ตรงรู้ชัดจะมีเขา่าดูแจ้งจะดูแบบถูกมากถ้าไม่รู้จะไม่สัมพันธ์เนั้งหมดจะใช่ค่ะจะงงไปหมดเลยอะไรรู้ชัดอะไรคี่รู้ชัดยิงไอรู้ตามเนี่ยงงเลยอะไรรู้ตามเดี๋ยวต้องไปตามอริยะตัดสีอะไรไม่แปลกเอาเดี๋ยวนี้มีอริยะมังมีองค์สิบมังมัเน้ยองค้าองค์สิบอีกมีองค้าองค์สปบว่าจะไงเห็นไหม เจ้าค่ะก็ต้องจริงต้องท่านจงมาดูเองเถิด่นัแล้วจะมาทราบชัดถูกชัดแจ้งตลอดปฏิจจสมุปบาทเห็นไหมอย่างเรื่องของรู้ชัดก็ให้แจ้งตลอดในปฏิจจตัวจะเข้าไปดูสภาวะที่เป็นปัญญาได้เมื่อท่านรู้ชัด ขณะนี้อาจารยไม่ได้เกิดปัญญาลูกจันต้องไปทําให้ลูกแก้คุณแกะมาตามอาจาถึงจะเกิดปัญญา,าเกิดปัญญาเกิดยานยานทัศนะอันนี้ถูกพูดถูกไหมเจ้าคะใช่ใช่นะครับเอ้ยคำว่ายานทัศนะพวก็ได้ตัดไว้แล้วนะครับเป็นเรื่องของความสาาัมพัทธ์นะนั้นนั่นก็คือความเห็นที่ถูกต้สัมมามทิฏฐิ สัมายานะแลมาเกิดสามายานะจะไปสัมมาวิมุตติเขามาเป็นลำดับลำดับลำดับไปเกิอยู่ดีๆเธอจะเอาวิมุตติกันอย่างเดียวอายุเป็นอะไรแต่วิมุตติกันแล้วยังไม่แต่ไปถามคำถามพระองค์ตอบไม่ได้เรื่องเลยตอบไม่ได้เลยหน้าแตกกั้หมดยนงไม่แต่มั ดีโพยดีพายชี้นู่นชี้นี่ว่าเดมเป็นบาหระอรับอย่างเงี้ยก็กลายเป็นเก่าอยู่ครับผมใช่ไหมครับอันนี้ก็นรกนรกไปแล้วหนึ่งกับเป็นอันหวังได้กับได้พอนรกแล้วก็ต้องลงไปกําเนิดเดรัจฉานกํเนิดเดนรกเป็ดใสตอนนั้เขาต้องลงเหมือนกันหมดคุณลงนรกคุณก็ต้องลงไปกําเนิดเดรัฉานลงไปเป็ดวิสัย เขาเขาต้องไปเด้ยวพ่อมอคุณมีราคามีตัวแบบเขาจะแยกจากองค์แรองค์หนึ่งไม่ได้บรรลุเขาก็ต้องบรรลุพร้อมกันหายพร้อมกันอ๋อแล้วโทษมันหนักไม่เท่ากันทำไมเต้องอยู่ในดวงจิตของท่านอยู่ในกายร่างกายอยู่ในวัตจุกันท่านจะท่านมีจิตจังเดียวท่านจะเกิดได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ับต้องอาศัยครับ จะว่าอย่างนั้นถ้ามีขันธ์สิทขันธ์ก็ต้องมีต้องมีองค์ของเอาไว้องค์ขระกองวิชาตระยาสังการวิญญาณขายรูปไปจะเป็นรูปที่แต่ว่าเป็นรูปที่มนุษย์มีสามารถมองเห็นได้แต่จริงๆนั่นก็มีมันเป็นรูปที่ดีเขามีเขาใจกัน่เขาใจดีไงนจริงแต่ว่าท่านไม่มีดินน้ำไฟลมนี่นะไม่มีมหาบุรุษสี นี่ไงจะไปมองว่าให้ขันสี่ให้ขันแล้วมันสีนะใช่แต่ท่านมีความเป็นที่มันก็เหมือนขันหน้าไหมเหมือนทุกประชิดแต่ท่านไม่มีมาพียงแต่ว่าไม่มีมาพุทธรูกสีใช่แต่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้เพราะไม่สามารถกายสังขารหรือวจิตสังขารครบครบองค์ประกอบเพราะนั้นท่านมีองค์ประกอบไปครบอะท่านจะบรรลุธรรมเข้าไปได้ ความแรงขึ้นไปบนตะวันหล,ลือ,อ,อนบนลู่ไอ้คิดมาเอาตรงให้บนลู่ถ้าไม่บน,นลูอ้องกับความเป็นมนุษย์เพราะนั่นพงเด็กให้เซนตีโลที่เทวดาเซนตีโลที่เทวดาหมดจบที่เทวดาแล้วเป็นของแถ่ที่อย่างพิจึงเท่าไง,จงไเจ้าค่ะแต่ละการแต่ละกามีเหลืองเพราะอะไรเลยก็ลงมาก็มีต้นทุน<ล> <โด S 1> เยอะหน่อยก็ต้นทุนได้มากหน่อยกับความเป็นมนุษย์บางคนต้นทุนติดลบก็มี จดคนแก้ง่อยเปลี่ยนเสียงขาตาบอดขาขาดน,นั้นซีโรติดลบนั่นจะเปนโรติดลบใชไหมเพรา,ราปประมันมีท่านทำกรรมชั่วทำอะไรไว้เยอะแยะท่านจะเอาอะไรแค่ความเป็นมนุษย์ก็ดีแล้ว, <S 2> <S 2> ลวจะไปลองไปเป็นขอดทานถูกตัดแขนตัดขาหรือถูกตัดมอตังง้งแต่เริ่มไม่ได้ไม่ได้หมดหมทำไมคนนี้เขาอูเหลือหลงปัดเยอะแยะมากมายกินีอยู่ที่เขาตั้งไว้ดี ท่นโอ้ทั้งจีตทั้งคนทั้งกาทั้งกบมันติดลบป่ะมันไม่มีอะไรอื่อละเห็นไหมอย่าว่าแต่ว่าท่านเป็นเทวดาลงมาท่านไม่ได้เป็นอยู่แล้วไม่ใช่ว่าอุ้ยติดลบแล้วติดลบจากเซ็นติโลติดเซ็นติโลที่เทวดานั่นบุญแต่กรรมเนี่ยมันขึ้นไปครับบนเทวดาได้ไหมถูกว่ามันขึ้นไม่ใช่เลยไม่นจะว่าเป็นเซนติโลที่เทวดาแล้วฉันมีบุญรเป็นเทวดาลงมาไม่ใช่ ถ้่แกไ,ไม่มีบุญพอแกจะขึ้นไปเป็นเทวดาได้ไงเพราะเทว<ก>ดาสวยบุญอย่างเดียว,แ,วแต่ติดลบแล้วไงถูกไหม <Okay. S 2> ขึ้นมาจากนรกได้ชัน,ชน,ชนไปว่าไรแล้วมีบุญเหลือหน่อยอีกเลยเป็นมนุษย์แต่ไอ้หน่อยเนี่ยมันอาจจะแขนไม่มีขาไม่มีรมูปปบบมันเดียวแบบยือเป็นรูปหัวใจออกมาเลยปากเบี้ยวมาเลยหัวใจอย่างตรงนี้อ๋อก็คือถ้าไม่มีบุญนี่ก็อาจจะไม่ได้ไปสวยเทวดาก็เป็นมนุษย์ ไม่ได้ไไม่ด้ก็ลงมาเป็นมนุษย์เลยมนุษย์ก็ไม่เต็มร้อยอ่าแต่กจนนี้ก็คุณทำเร็วเลยอย่ามาเยอะแยะไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณจะต้องมาหนักลงเดินชาาไปพิจัยเทวดามนุษย์ปีอาราเทวดาอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่วันนี้เราอธิบายเพิ่มให้จะไหมจะค่ะน้ำกลับสักนิดนี่เป็นการอธิบายเปิดประตูให้เนี่ยเพราะ ไม่ใช่ว่าค e. <decent. S 1> ุณจะขึ้นไปเป็นเทวดาได้นะไอ้พวกเลวทั้งหลายเพราะว่ามันไม่มีเศษบุญเลยไม่มีเศษบุญไม่มีเพเศษบุญมันติดลบันติดลบปุ๊ก็เป็นมนุษย์ที่อาจจะแข็งตับตาบอดหัวเบี้ยวหรือมีเศษบุญมาเป็นปุ๊บโอ้โหสมบูรณ์แบบเลยแต่พออายุสิบห้ารถชนตุ้มเหลือขาข้างเดียวไปทํางานหรือแขนข้างเดียวนิ้วขาดไปหมดติดเลี้ยวอ่ไงเงี้ย หรือถูกแกงองปลักไปตัดแขนตัดขามาเป็นอทานเ<ม>นี่ยมันมีการปิบางมันอยู่ใช<ม>่ไหมจะต้องไปเป็นเทวดาเป็นไม่ได้ถ้าคุณทำเร็ววาถ้าจะแยะก็ต้องชนช้ยจริงๆกระจายอย่างเนี้ยน้ำกับสาธุเจ้าค่ะ